สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ วันนี้มาชวนทำค่ะ โดนัทนะคะ ไร้ไข่กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความนิ่มกันก่อนนะคะ ก่อนจะไปกดดูวิธีทำนะคะ มันจะกรอบนุ่มนุ่มในมากนะคะ เนื้อโดนัทนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เพื่อนเห็นเพื่อนๆจะเห็นนะคะความนิ่มนะคะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำเราจะมาเตรียมกล้วยกันก่อนนะคะ โดยที่เราจะใช้กล้วยน้ำว้านะคะ เราจะปอกเปลือกกันเลยค่ะ ใส่ถุงอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะขยำนะคะ ให้มันละเอียดที่สุดนะ ถ้าเราไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ขยำอย่างนี้เลยค่ะ ง่ายและก็ละเอียดมากๆนะคะ วิธีนี้ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายนะคะ ในที่ที่เราเก็บไว้อย่างนี้นะ คนให้เข้ากันค่ะ ให้จนน้ำตาลทรายละลายหมดนะคะ เกลือเล็กน้อยนะคะนะคะ ให้เราใส่นะคะ ในส่วนของนะคะ กล้วยที่เราบดไว้นะคะ ลงไปทั้งหมดเลย บดอย่างนี้จะง่ายนะคะ แล้วก็ละเอียดมากๆเลยนะคะ เหมือนใช้เครื่องเลยนะ เราเขย่าพวกนี้ให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเอาเข้ากับ นะคะ แป้งขนมปังที่เราเตรียมไว้เห็นไหมคะ ขนมปังจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เราทำตรงกลางนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ และนวดนะคะกับมือ นะคะ โดยระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะใส่เนยกันด้วยนะคะ นวดไปพร้อมเนยสดนะคะ ค่อยๆนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆใช้เนยนะคะ ลงไปอย่างนี้นะคะ นะคะ ล้างมือก่อนนะคะ ให้สะอาด หลังจากนั้นเราจะค่อยๆนวดนะคะ สูตรนี้นะคะ ไม่ต้องใส่ไข่เลยนะคะ ถ้าเกิดไข่แพงหรือไข่หมดนะคะ สูตรนี้ใช้ได้นะคะ นวดกันเลยค่ะ นวดจนเนื้อเนียนนะคะ ค่อยๆนวดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลงท็อป ค่ะเราก็นวดนะคะ ใช้วิธีฟาดนะคะ ไม่พอใจใครฟาดไปเลยค่ะวิธีฟาดเนี่ยจะช่วยให้นะคะแป้งขนมปังหรือแป้งโดนัทเราเนี่ยนะคะนิ่มเร็วนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะมันจะได้ความชุ่มฉ่ำนะคะ ของ ในส่วนของแป้งนะคะ จะนวดกันเรื่อยๆนะคะ สูตรนี้นะคะนวดง่ายแล้วก็นิ่มมากเลยนะคะเวลาทอดก็ใช้ไฟเบาเลยนะคะให้ทอดนะคะไฟเบาๆเลยนะคะใช้น้ำมันเยอะๆนะคะ นี่นะคะมันนี่นะคะมันอืดแล้วนะคะพร้อมที่จะทอดกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปกันนะคะ โดยเราจะขึ้นรูปทิ้งไว้เนาะประมาณอีกสิบถึงสิบห้านาทีนะคะ นี้นะคะให้เรากดตรงกลางออกนิดนึงอย่างนี้นะแผ่ นะคะให้ใช้มือเนี่ยค่ะฝ่ามือเนี่ยค่ะแผ่นะคะแผ่ทุกอันเลยนะคะ ตัดแป้งตรงกลางออกนะคะใช้อย่างนี้นะคะตัดขึ้น ดึงออกค่ะ นิดนึงนะคะเดี๋ยวเรารอไปในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะไปทอดกันนะคะเราจะเน้นย้ำเลยนะคะว่าจะใช้น้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันบัวก็ได้นะคะในการทอดเพราะมันจะทำให้กรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทอดกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่กันนะคะ ทอดจนเหลืองนะคะ เราจะได้มาลักษณะอย่างนี้นะคะ รูปทรงก็สวยงามนะ เราก็มาดูกัน แล้วก็คลุกน้ำตาลกันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงานเค้กหม้อแกงก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับสูตรโดนัทไร้ไข่กันค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ค่ะ